ใครเคยดูคลิปผมวันละ20,000บ้าง เคยดูไหมใครไม่เคยดูเลยคลิปวันละ20,000ไม่เคยดูเลย มีไหมไม่เคยดู จะดูไหม ดูสักหน่อยเนี่ยคลิปเนี่ยวันละ20,000คลิปนี้ทำลายประวัติศาสตร์สถิติ YouTube ประเทศไทย4 เดือน 25 ล้านวิว ใครที่อยู่อเมริกานะวันนั้นเมื่อคืนที่มา เป็นลูกของท่านรัฐมนตรีช่วยคุณทองภูผิวเดือน
ปริญญาภูผิวเดือด
ปริญญาไม่มานะวันนี้เห็นบอกจะมา
คงมาตอนเย็น
ตอนเย็น เขาดูคลิปผมแล้วบอก กลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วอเมริกากลับมา อีกคนนึงกลับมาแต่กลับไม่ได้โควิด <laughs> เอ้ยแซวเล่นนะเอ็ดดี้นะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่4 เดือน 25 ล้านวิว ทำลายประวัติศาสตร์ YouTube ประเทศไทย คนที่เขาเป็นล้านล้านวิวเขาใช้เวลาหลายเดือนนะแต่นี่25 ล้านวิว อ่ะแต่ดูเสร็จแล้วให้มีคำถาม4 ข้อ 1ไอคนในคลิปเนี่ยมันโม้ไหม1มันโม้ไหม2มันทำได้จริงไหมเนี่ยมันทำได้จริงไหมดูว่ามันทำอย่างนี้มันทำได้จริงหรือเปล่า3เฮ้ยมันทำได้จริงเว้ย ถ้าเป็นกูล่ะ เป็นฉันน่ะ ทำแบบมันน่าจะทำได้ไหม อันที่4ความจริงเป็นอะไรไม่รู้ แต่อยากให้รู้ว่าคลิปเนี้ยเขาให้แง่คิดอะไรเรา เขาสอนอะไรเราหรือเขาแฝงต้องการให้เรารู้เรื่องอะไร4 ข้อนะ
คุณทำงานในเมือง มีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือน แต่คุณต้องตื่นแต่เช้า นั่งรถไปทำงาน ไปให้เขาว่าไปให้เขาด่าถ้าทำไม่ดี โอทีได้บ้างไม่ได้บ้าง ของผมทำงานชิวๆสบายๆได้วันละ20,000เท่ากับที่คุณมีรายได้ต่อเดือน ได้วันละ20,000แรกเริ่มผมมาอยู่ที่นี่ สิ่งแรกคือปลูกต้นไม้ จากนั้นก็เห็นว่าทางหลวงเอ่ยชาวบ้านเอ่ยที่เขาตัดแต่งกิ่งต้นไม้กองไว้ข้างถนนมากมาย ก็เลยคิดที่จะเก็บเอามารวมไว้ แล้วก็ทำเตาเผาถ่านเพื่อจะกลั่นน้ำส้มควันไม้ เราจะได้ทั้งน้ำส้มควันไม้ในการเกษตรและถ่านเพื่อเป็นพลังงานทดแทน จากนั้นว่างๆก็ไปกวาดตังในที่ของเราบ้างข้างถนนบ้าง เมื่อได้ตังมากพอเราก็มากองไว้ ว่างหลังจากนั้นอีกก็เพาะกล้าพันไม้จากเมล็ดใส่ถุงดำ บ่ายว่างๆก็เล่น Facebook เพื่อความบันเทิง ในวันวันหนึ่งผมสามารถเผาถ่านได้วันละ 5 กระสอบ น้ำส้มควันไม้ 50 ลิตร ปุ๋ยเฉลี่ยแล้ววันละ 2 ตัน กล้าพันไม้ 400 ต้น บางฤดูกาลก็มีข้าว รวมๆกันแล้วก็วันละ 20,000 เศษ แต่ผมไม่ต้องเครียดนะ ทั้งหมดนี้ผมแค่คิดกลับกับคนอื่นๆ ที่เขามองหาในสิ่งที่เขาไม่มี แต่ผมเริ่มต้นคิดและทำกับสิ่งที่ผมมี จริงๆในเมืองเนี่ยเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ที่มาทีหลังคือคนจากชนบท พนักงานบริษัทเงินเดือนโดยเฉลี่ยก็พนักงานอยู่ประมาณ 20,000 ก็ถือว่าสูงละเฉลี่ยไปรายวันวันหนึ่งแค่600กว่าบาทเองเหยียดเป็นค่าที่พักค่าเช่า ค่าเดินทางไปกลับค่าอาหารที่แพงเบ็ดเสร็จแล้วเดือนนึงเขาไม่เหลืออะไรเลย กลับบ้านก็คือหนี้สิน แต่ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นี้ มีความสุขก็ตามสบายทำไปเถอะครับ สอง หนึ่งมันโม้ไหม โม้ชิบหายเลย มีคอมเมนต์มาไอ้โอ้ลุงแก่แล้วลุงทำไหวเหรอปุ๋ย วันละ2 ตันรถกระบะ2 คันเชียวนะลุงแบกไหวเหรอ ก็มีอะไรต่างๆขายฝันลุงขายฝันอีกแล้ว วันละ 20,000 เดือนละ 600,000 เป็นไปไม่ได้ ผมเผาถ่านทั้งชีวิตเป็นอาชีพ ยังไม่เคยทำได้เลย แต่มีคอมเมนต์ต่างๆเยอะเชื่อไหมตั้งแต่ผมลง YouTube อะไรต่างๆมามีคอมเมนต์มากมายมหาศาล ผมไม่เคยตอบคอมเมนต์สักคอมเมนต์เดียว ในชีวิต แต่เชื่อไหมมีคนตอบแทนผมหมดเลย ไอ้คนที่เขาดูคอมเมนต์แรกๆดูมาเรื่อยๆคนนี้ตอบแทนผมแล้ว ไม่รู้อย่าพูดมึงต้องไปดูของจริง คนตอบแทนผมหมดแล้วผมไม่ต้องตอบ เพราะไม่จำเป็น ใครจะด่าผมไม่เคยสนใจเลย ไม่เคยน้อยใจไม่เคยว่าใครด้วยเขามีสิทธิ์ที่จะว่าจะด่าเพราะเขาไม่เข้าใจไง เพราะฉะนั้นอยากเข้าใจกลางธันวาต้องมานะ
สอง คิดว่าผมทำได้จริงไหม หมายถึงผมทำได้จริงไหม ในคลิปผมบอกไหมผมทำคนเดียวอ่ะ เอ้า กูไม่ได้บอกสักหน่อยว่ากูทำคนเดียว ถ้าเอาความจริงเลยนะผมไม่ได้ทำคนเดียวนี่ พอเข้าใจสมมุติ ว่าทำได้จริงๆทำคนเดียวจริงๆเราเป็นมันจะทำได้ไหม ไม่ได้เลย เห็นเตาถ่านไหม10 เตา ใส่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  ใส่ไปเรื่อยพอเต็มแล้วก็จุดไฟเผา แล้วต้องนั่งเฝ้าทั้งวันไหม จุดไฟติดชั่วโมงติดแล้วติดแล้วติดแล้วโอเคแล้วก็ทำอย่างอื่นได้ ค่ำทุ่มหนึ่งกลับมาปิดเตา เช้าเอาถ่านออกเอาฟืนใหม่เข้า10 เตา5 กระสอบเอง ยอมเสียหายครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่ง5 กระสอบ ก็สอบละ200 บาท 1,000แล้วนะ น้ำส้มควันไม้50 ลิตรนะ10 เตาเตาละ5 ลิตรกระจอกแล้วนะ50 ลิตร ลิตรละ100 บาท เท่าไหร่แล้ว 5,000 50 ลิตร100 บาทก็ 5,000 ถ่านอีก5 กระสอบกระสอบละ200 บาท 6,000 สุดไม่ทำตะวักตะเบือเลยเผาแต่ถ่านนั่งนอนไปยวนแล้วก็ดูไฟไปเรื่อย แล้วมีรายได้โดยเฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะ ไม่ได้ทุกวันแต่เผาถ่านใน5 กระสอบนั้นก็ไม่50ทุกวันอย่างเงี้ยเท่ากับสร้างทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ไว้วันละ 6,000 ทุกวัน พอมันเยอะขึ้นเดี๋ยวพ่อค้าคนกลางมันมาเอาเอง พวกยี่ปัวทั้งหลายจะมาซื้อ ไม่ใช่มีถ่านอีก2 กระสอบขายใครก็ไม่ได้ ยังไม่มีใครมาซื้อกูเลยไม่เผาต่อกูจะเฝ้าให้คนมาซื้อก่อน ไม่ใช่เราต้องทำอย่างเงี้ยทำเป็นสินทรัพย์ไว้ให้เราให้บ้านเราทุกวันทุกวันพอมันมี 200-300 กระสอบคนมาซื้อ600 กระสอบรถ10 ล้อคันหนึ่งพอดี ให้เข้ามา10 ล้อมาทั้งคันแล้วได้600 กระสอบมันกว่านั้นเยอะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยเก็บไว้3 เดือน4 เดือน 5 เดือนยิ่งเก็บนานยิ่งคุณภาพสูง ต่อให้มีเป็นหมื่นลิตรแล้วขายไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนซื้อเอง มีคนปลูกยางเยอะนะน้ำส้มควันไม้ใช้ประโยชน์ได้เปิดใน YouTube หรือใน Google Map ใน Google ประโยชน์น้ำส้มควันไม้ อ่าน7 วันก็ไม่หมด มันเยอะมหาศาลในน้ำส้มควันไม้ TPI ขายลิตรละ200กูขาย100มีอะไรไหม เอาแค่เผาถ่านกับน้ำส้มควันไม้อย่างเดียววันละ 6,000 6 3เท่าไหร่ เฮ้ยไปออกเถอะวะ <laughs> ออกจากงานมาเผาถ่านดีกว่า แล้วอาชีพเผาถ่านเป็นอาชีพที่เชื่อไหมว่าเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยนะ กฎหมายห้ามไว้นะครับมี2อาชีพคือตัดผมกับเผาถ่าน2อาชีพเป็นที่สงวนสำหรับคนไทยเท่านั้น เราจึงจะไม่เห็นต่างชาติมาสร้างโรงเผาถ่านในประเทศไทยเลยจะมีที่เขมรลาวพม่าเวียดนามที่เกาหลีไต้หวันมันสร้างโรงญี่ปุ่นก็มาสร้างขนาดใหญ่แล้วเผาแล้วส่งกลับไปถลุงเหล็กบ้านมันเอาไปทำเครื่องกรองน้ำที่เกาหลีใส่เครื่องกรองน้ำเอาไปอบปิ้งย่าง ที่ญี่ปุ่น ประเทศไทยไม่มี แล้วเราเจอใครเผาถ่านว่ากระจอกตัวดำสกปรก ดำปี แต่เป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุดใครจบเศรษฐศาสตร์จะรู้ demand กับ supply เป็นไง อาชีพเผาถ่านสวนทางกันโดยสิ้นเชิงนะ demand คือความต้องการสูงมาก มีหมู่บ้านไหนไม่มีปิ้งย่าง ไก่ปิ้ง หมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งไส้อั่วปิ้ง ไส้กรอก มีทุกหมู่บ้าน ตำบล อำเภอจังหวัด ทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอมีหมูย่างจิ้มจุ่มแม่นบอกเจ้าฮอน หมูย่างเกาหลีที่ต้องใช้ถ่าน แต่คนเผาถ่านค่อยๆหลุดจากอาชีพไปเรื่อยๆทุกปีปีละปีละหลุดจากอาชีพไปเรื่อยๆคนใหม่ก็ไม่เข้าไปเพราะรู้สึกอาชีพต่ำต้อย ไอ้คนเก่ากูก็อยู่ไม่ได้แล้วเพราะกูไม่มีไม้เผา ไม่ปลูกต้นไม้ไว้เนอะ หาฟืนไกลไปเรื่อยต้องซื้อเข้ามาอีกไม่คุ้มอีก ก็เลยหลุดจากอาชีพไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่เป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุดความต้องการสูงมากแต่ผลผลิตไม่ทัน ไม่ทัน แล้วผมชอบถ่านตรงไหนรู้ไหมมีแล้ว100 กระสอบ200 กระสอบขายใครไม่ได้กูก็ไม่เดือดร้อนเพราะมันไม่เน่าไม่บูดไม่เสีย น้ำส้มควันไม้ยิ่งเก็บนานก็ไม่เสียยิ่งดีขึ้นเหมือนไวน์อ่ะ เหมือนไวน์ที่ บ่มหมักแล้วมาบ่มยิ่งนานยิ่งแพงนึกออกไหม เพราะชื่อภาษาอังกฤษของ wood vinegar คือน้ำส้มควันไม้มันเป็นไวน์ชนิดหนึ่ง เป็นไวน์จากสารจากในเนื้อไม้ ยิ่งบ่มนานมันยิ่ง รสชาติดีขึ้นเข้มข้นขึ้นเก็บไว้นานไม่มีใครซื้อก็ยังเป็นถ่านอยู่ มันคงจะไม่ย่อยสลายมั้งใช่ไหม เป็นถ่านอยู่นั่นน้ำส้มไม้ก็เป็นอย่างนั้น โดยมวลรวมแล้ววันละ 6,000 บาท ทำได้ เผาถ่านเสร็จก็ไปหาฟืนมาใหม่ สมมติอาชีพเผาถ่านอย่างเดียวนะ ไปหาฟืนมาหาไม้มาตัดไม้มาเตรียมไว้ สำหรับจะใส่เตาวันพรุ่งนี้ หรือดีสุดที่ผมมาคือปลูกต้นไม้ไว้เห็นไหมปลูกต้นไม้ไว้เลยปลูกไว้เถอะ ถ้าพูดเรื่องปลูกต้นไม้มันมีอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าผมบอกว่าตอนนี้ เฉพาะผมคนเดียว มีรายได้เฉลี่ยวันละ 50,000 เชื่อไหม ปลูกต้นไม้มาแล้ว11 ปี เฮ้ยมันทำไงได้ 50,000 ตัดต้นไม้10 ต้น ต้นไม้ที่ตัดได้ตั้งแต่6 ปีกฐินเทพาเป็นไม้ดี สวยลายสวยปวกมอดไม่กิน ลายเหมือนสักทองเป๊ะเลย6 ปีขึ้นไปเริ่มได้ไม้หน้า6แล้ว ความต้องการของคนเราฝาบ้านไม้หน้า4หน้า6แค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้พื้นบ้านกระดานพื้นบ้านก็ไม่นิยมหน้าไม้หน้ากว้างนะ หน้า8ก็ไม่นิยมแล้วก็นิยมหน้า4หน้า3สังเกตไหมที่ไปตามโรงแรมหรูๆ ไม่ใช่ไม้ด้วยแต่เป็นแค่แผ่นปูเลียนแบบไม้ในหน้า4เอง เพราะฉะนั้นไม้หน้า4อายุเทพา6 ปีสบายมาก ตอนนี้11 ปีแล้ว 50,000 ได้มาจากไหน ตัดต้นไม้10 ต้น แปรรูป ขายเฉพาะไม้ที่แปรรูปแล้ว เป็นฝาเป็นไม้เครื่องไม้กระดาน100,000 ราคา100,000ผมให้คนทำครึ่งหนึ่ง คนตัดคนแปรรูปเอาไปครึ่งหนึ่งกูขอครึ่งเดียวพอ กูไม่ต้องทำอะไรเลยกูได้ 50,000 ต่อวันนะ มาอยู่นี่ก็ได้ 50,000 นะ เฮ้ยอย่างนี้มันกว่าไหม นี่แค่เรื่องเดียวนะเรื่องต้นไม้นะ เพียรพยายามมา10 ปี11 ปีแต่เริ่มตัดตั้งแต่ปีที่6แล้ว ตัดเรื่อยมาพอปลูกต้นไม้ไว้ประมาณ 20,000 ต้น ตัดวันละ10 ต้นเดือนเท่าไหร่นะ300 ปีละ 3,000 กี่ปี เกือบ10 ปีนะถึงจะหมด แต่ก็ยังมีแปลง อีกหลายแปลงที่ปลูกไว้เหมือนกัน โม้อีกแล้ว อาจารย์โม้อีกแล้ว อ้าว ถ้าเราทำเองก็ทำได้ ปุ๋ย ตัน150 ปุ้งกี ไม่ได้ยกไม่ได้แบกเอาใส่ทีละปุ้งกีเด็ดมาผสมทีละปุ้งกี150 ปุ้งกี1 ตัน 2 ตันก็300 ปุ้งกีทำได้ไหม ตัดใส่300 ปุ้งกีมาคลุกตามสูตรอะไรต่างๆที่เรามีอยู่แล้ว ทำได้ทำไมทำไม่ได้